ครับถือว่ามันทำลายนะเกิดการคุ้มคลั่งสติเลย
ยาเสพติดยังไม่หมดไปนะคะ วันนี้ทางตำรวจ 191 ค่ะ มีการจับกุมได้อีกแล้วนะคะ เป็นชุมชนบ่อบำบัดค่ะ ซึ่งมีการตบตาทางเจ้าหน้าที่โดยการใช้รถตู้ทึบนะคะ ในการขนส่งยาบ้า วันนี้ยาเสพติดที่ทางเจ้าหน้าที่ยึดได้เป็นยาบ้าถึง 2 ล้านเม็ดนะคะ และมีเคตามีนอีกกว่า 30 กิโลกรัมค่ะ
ตำรวจ 191 เข้าตรวจค้นบ้านพักหลังหนึ่งในชุมชนบ่อบำบัด อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ โดยเจ้าหน้าที่สามารถยึดยาบ้าและเคตามีนได้จำนวนมาก ซึ่งพฤติกรรมของเครือข่ายยาเสพติดกลุ่มนี้ มักจะมีการใช้รถกระบะตู้ทึบส่งสินค้า ตระเวนรับส่งยาเสพติดเพื่ออำพราง และหลีกเลี่ยงการจับกุมของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ มีการตระเวนส่งยาเสพติดให้กับลูกค้าในพื้นที่ของกรุงเทพและปริมณฑล เจ้าหน้าที่จึงมีการสืบสวนติดตามจนสามารถสืบทราบว่าเครือข่ายดังกล่าว ได้มีการนำยาเสพติดจำนวนมาก ไปซุกซ่อนไว้ที่ชุมชนบ่อบำบัดแห่งนี้ โดยรูปแบบของเครือข่ายมักจะมีการปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เพื่อหลีกเลี่ยงการจับกุมของทางเจ้าหน้าที่ และจากการตรวจสอบพบว่าผู้ค้ายาเสพติดมีอาชีพลูกจ้างบริษัทเอกชน ที่รับขนส่งสินค้าโดยใช้รถกระบะส่วนตัว ซึ่งมีป้ายทะเบียนถูกต้อง ตระเวนส่งพัสดุให้กับลูกค้าตามบ้าน แต่มักจะมีการลอบนำยาเสพติดใส่กล่องพัสดุ เตรียมส่งให้กับลูกค้ายาเสพติดพ่วงไปด้วย บางครั้งจะมีการซุกซ่อนยาบ้าในถังน้ำแข็ง ในรถกระบะตบตาทางเจ้าหน้าที่อีก